ใครเล่นรถคลาสสิกนี้อยู่เนี่ยนะดูท่อในเฮงก่อน
โอเคก็ว่า
อ่า
เว้ย จริง ๆ นี่เดินมานี่สะดุดก่อนเลยนะว่าตอนแรกคิดว่า
คอไม่เท่าไหร่ดูเครื่องด้วย
อื้อหือสะกิดถามเราจะ
มันเอามาให้จัด จัดจัดสเปคพี่วาง detail เครื่องยนต์ให้หน่อย
อ่าฮะ
อยากได้สองร้อยเราก็วางไปเลยไม่อยู่รถอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรสองร้อย
อยากได้สองร้อย GPS บอกว่าสบายมากเจ็ดสี่
กลัวเอาไม่อยู่ รู้ไหมมองข้างนี้มีอะไร
มีอะไรฮะ
กันสะบัด
มีการสะบัดด้วย ถ้ามึงมองดีๆ นี่แข็ง CNC อีกแล้วเนี่ย
ใช่พี่
เอ้า
เออ
เออ
โอ้โห
ฝาคัด
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำ
ลุงเอกครับ
ว่าไงเพื่อน
วันนี้เราเดินทางอีกแล้ว
แน่นอนเดี๋ยวเราจะไปวัยรุ่นป้ายเหลืองเฮงสุพรรณกัน
เฮ้ย ผมสงสัยว่าลุงเอก
อะไรวะ
อยากได้คอนเทนต์แบบว่ารถคลาสสิกคลาสสิกหน่อยได้ไหมแบบเก่าๆอ่ะ
ได้เดี๋ยวจัดให้เลยของเฮงสุพรรณ
มีไหมมีไหม
มีเลยกำลังอยู่ในกระแสรถคลาสสิกเลย
เดี๋ยวจริงป่ะรู้รู้ลุงรู้จักป่ะรถคลาสสิกอ่ะ
รู้ เดี๋ยวไปดูเครื่องก่อนดูว่าคลาสสิกไม่คลาสสิก
อ่ะ
เออเดี๋ยวจัดให้ระดับใครชอบรถคลาสสิกก็พิมพ์ให้กำลังใจลุงเอ็กซ์กับนาราชมาหน่อย
ไป
เดี๋ยวจะได้จัดรถคลาสสิกมาให้ดูเรื่อยๆ
ได้
จัดไป
คราวนี้น่าจะคลาสสิกจริงๆนะ โอเคไปลุยกัน
แน่นอน นี่
นี่ได้กี่ติด
บางบางที่รอคันนู้น
ได้กี่ติดท่อ
คันนู้น
ได้
นี้
เนี่ย
โอ้ตอนนี้เราให้ไปสี่สิบปูเฮงเนี่ยมั้งครับ
สี่สิบนี่
เหรอ
คือจริง ๆ แล้วอยากมันตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะเฮงตีห่อ
นี่ ดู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 ไม่ไม่ไม่ใช่ปั๊มไม่ใช่ปั๊มซิ่งนะ
นี่เฮ้ย มีตะกี้ก็มาด้วยเหรอ เออ
แต่อ่าเป็นเป็นเบรกมือ
เบรกนอก เบรกนอกอ่า
อ่าเบรกนอกเบรกนอก ดูประกับมาเป็นชุดนะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรสนิยมของคนเล่น
ทาเกหมดเลยนะ
ครับ
เออ
ของวันนี้นะจริงนะ
ใครเล่นรถคลาสสิกนี้อยู่เนี่ยนะดูท่อในเฮงก่อน
โอเคก็ว่า
อ่า
เว้ย จริง ๆ นี่เดินมานี่สะดุดก่อนเลยนะว่าตอนแรกคิดว่า อันนี้ ไปเอาเพจมาติดเฉยๆหรือเปล่า
เฮ้ยดูคอด้วยนี่ขึ้นคอมาให้เลย
นี่
ดูงานคอ
นี่ไปดูงานคอเขา
คอไม่เท่าไหร่ดูเครื่องด้วย
อื้อหือนี่เที่ยวไปบิดใส่ไม่ได้เลยนะ หลับได้เลยนะ
ไม่ใช่เป็นแรงนะแม่งขาไก่เบรกไม่อยู่จะ
อันนี้
ไอ
ล้มใส่เอา
ไอไดคันนู้นเนี่ยตัวเดียวกับอันนี้ป่ะ
ตัวเดียวครับตัวนี้ใช่
นี่เหรอ โอ้โห
ตัวนี้เป็นเวอร์เวอร์ชันสองครับเวอร์ชันแรกเราทำมาเนี่ย
ครับ
แล้ว spline มันค่อนข้างจะเล็กไปหน่อย ซึ่งใครเป็นไดรุ่นเก่านะฟังยามพันด้วยว่า
อืม
ใครเป็นไดรุ่นเก่านะ แล้วมีปัญหาเรื่องฟันล้มหรือว่าอะไรยกหัวผม ดูแลให้ฟรี
คือใครที่ซื้อเวอร์ชันหนึ่งไป
เวอร์ชันแรกเลย แต่น้อยมากแล้ว
อ่า
แต่ดูแลไปหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดใครยังหลงอยู่นะ
ครับ
มาเอาเวอร์ชันใหม่ไปใช้สตาร์ทเพราะอาฟันมันใหญ่ขึ้น
เสียตังค์ไหมนี่น้องๆถามว่าไม่เสียตังค์ด้วย
ดูแลหลังการขายขนาดนั้นนะ
ใช่
พวกเองฟังอยู่เองก็รีบติดต่อมาหานะเฮงเลยกันนะ ไม่ต้องติดต่อมาหาลุง
รถเก่านะ
รถ
เออ
ฟังดีๆนะ
เก่าเราคือเราจะมันจะดูรู้เลยครับว่า
ฟังก่อน
spline เล็กกับ spline ใหญ่แต่ตัวเนี้ยเพิ่มความแข็งของ spline มาอ่า5 HRC
ครับ
จาก 50 50 55 เป็น 60
เป็นหกสิบ
คู่กับเฟืองตัวเล็ก 60 HRC พอดีมันก็ถึงจะได้ทำงานร่วมกันอ่า
พอดี แข็งเท่ากัน
ของเก่าอ่ะ ค่ามัน diff ไปหน่อยก็คือซับไอตัวแรงบิดไดนะมันมันต่ำไปนิดนึง มันทำให้เวลาไปเจอเฟืองแข็งๆแล้วเนี่ย บางทีมันชนปุ๊บ อันนี้ไปก่อน
เสียหาย
แล้วก็เพิ่ม R diameter เฟืองอ่ะ ที่โคนฟันอ่ะ
ครับ
ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อรับแรงแข็งขึ้นใหญ่ขึ้นสนิทขึ้น
อืม ก็เรียกว่าใช้งานได้ดีขึ้น เอยโยอยู่ผมลุงเอครับ แล้วก็พี่เต้าหู้แปดริ้วนะวันนี้เราจะพามาชมเครื่องมือหนึ่งตัวที่สำหรับช่างที่ทำรถสี่วาล์วและรถแรงๆ
สวัสดีครับ
จะต้องมีนะฮะ
ครับ เป็นของ NK Racing
Compression Tester Kit นะฮะก็คือชุดเกจวัดกำลังอัด
สำหรับช่างนี่เลยที่กำลังทำรถแข่งรถใช้งานรถอะไรก็คืออยากไม่ให้มีปัญหา อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดเท่าไหร่
ในส่วนของการดีไซน์นะครับ เกจที่มี range นะครับถึง 400 psi เลยพี่กู้
ครับ และมีสองจังหวะอ่ามีสองจังหวะก็วัดได้ แล้วก็มีของรถยนต์
และนี่จะเป็นสายพิเศษครับพี่ฮู้ที่ดีไซน์มานะเป็นสายแข็งนะฮะช่วยให้แรงดันนะครับ ไม่ไปเบ่งอยู่ในท่อพี่ฮู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หัวปลดนะครับ ทุกชิ้นนะครับเป็นหัวแบบสอนลมนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ service ได้ในกรณีที่มันรั่วหรือเสียหาย
ตัวที่มีสอนเริ่มที่ดีกว่าคือว่าเวลาเราอัดไปแล้ว เกมมันจะไม่ลง
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือดีๆสำหรับปี 2025
ครับ
เอาไว้ใช้งานนะ ใครที่เล่นรถซีวาอยู่
ต้องมีแน่นอน
ลองสั่งซื้อไปใช้ สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจ NK Racing หรือเฟซพี่เต้าหู้แปดริ้ว แล้วก็ลุงเอ็กนะครับ ลาไปก่อนเพียงนี้ไป Let's go แจกทรงหน่อยได้ไหม
ได้
มันมันเป็นรุ่นอะไรยังไงฮะ
ไม่รู้เลย อันนี้คือบอกเลยว่าน้องเนี่ย
เจ้าเจ้าของรถ สกิดถามหน่อยเจ้า
มันเอามาให้จัด จัดจัดสเปคพี่วาง detail เครื่องยนต์ให้หน่อย
อ่าฮะ
อยากได้สองร้อยเราก็วางไปเลยไม่อยู่รถอะ
เดี๋ยว อะไรสองร้อย
อยากได้สองร้อย GPS บอกว่าสบายมากเจ็ดสี่
อ่ะ
เจ็ดสี่ชักเก้านี่บิดเพลินๆก็สองร้อยแล้วแล้วว่าไปปุ๊บวันวาง
อ่ะฮะ
detail เสร็จมันก็ประกอบกัน
ครับ
เข็นรถเข้ามากูบอกว่าสองร้อยจะ test test มาแล้ว
อย่างอันนี้เขาเรียก body อะไรฮะ
อ่านี่นี่คนดูแล
C สองร้อย
ดูแลหน่อยดิดูแลหน่อย
C สองร้อย
อ่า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 อันนี้อันนี้อ่าให้เจ้าของรถ
อันนี้ให้ให้พิธีกรพิเศษเชิญต่อแล้วกันนะ
ได้เพื่อ เพื่อ
นี่เมื่อกี้
อันนี้คือมันเป็นงานปั้นใหม่
พ่นโครเมียมเลยเอ้ยพ่นพ่นแลกเกอร์เลย
อันนี้เป็นเลสครับ เป็นเลสครับ ก็อย่างนี้เลยครับ
อ่างานดิบงานดิบ
เรียกว่างานดิว
งานดิบเลยครับ
อืมเฮ้ย เอางี้ดีกว่า ถ้าแบบพวกเองชอบรถคลาสสิกนะ เดี๋ยวเราจะเจาะให้ดีกว่าว่าเผื่อใครกระตังแต่งอยู่ หาของแต่งอยู่ได้ไหมได้ไหม
ก็หาได้อยู่ครับ
มี inspiration
อ่า มีอะไรบ้างนะที่มันแบบเป็นแร่ๆแบบอย่างชุดนี้นี่คืองานตีเลย
มันเป็น ใช่ครับ เป็นงานตีเข้ามาความจริงไฟอะมันก็อยู่ข้างบน
ครับอ๋อ
อันนี้เขาเขาชอบมาอยู่เอา
ไฟเดิมอยู่นี่
ใช่อยู่ข้างบน
โอ้เอา
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็นี่นี่ก็ตีใหม่ไหมฮะ
ทรงคล้ายๆพวกรถ ทรงคล้ายๆพวกรถซูหมูพวกประมาณนั้น
อ๋อ hand handlebar เป็น handlebar อ๋อ handlebar
ใช่ครับ
อ๋อ
คือจัดเปลี่ยนเปลี่ยนทรงรถไปเลย
เปลี่ยนใหม่ใช่ มันให้มันแตกต่างจากคนอื่นเข้าไปเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วอันนี้เป็นขาโช้ค FR 80ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะซื้อไปใส่รถ
อันนั้นซูซูกิ
ไม่ใช่เหรออันนี้นี่ก็ตรงรุ่นเหรอ
ตรงรุ่นครับ ตรงรุ่นแค่
อ๋อ
เฮ้ย
ทำปั้นตรงนี้ใหม่
ไม่ทาเกด้วยนะ
ครับ
ไม่เนี่ยครับ
นี่ไง นี่ไง ก็เขาจะวิ่ง
แน่นอน
200 ไงไม่เดือนมันมี 80 บางดี
จะวิ่งสองร้อยกลัวเอาไม่อยู่
ใช่
รู้ไหมมองข้างนี้มีอะไร
มีอะไรฮะ
กันสะบัด
มีการสะบัดด้วย คือคือคือทำไมตั้งโจทย์ตั้ง 200 ครับ
ดู
เจ้าของเขาอยากได้สองร้อยอะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าใครจะขี่
เฮ้ย
ไม่เราต้อง test ก่อนนะนายเอง
แต่ว่านะ
ส่งเลย
แบบนี้ที่อินโดที่เขาโดดนอนกันบนโทเวอะไรพวกนี้ไหม ใช่รุ่นแบบนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออ
แต่ว่าทรงประมาณนี้นะ
นี่นี่ท่อนี่คือในให้ในเฮงแบบ
ใช่ครับ
ดีไซน์ให้โดยเฉพาะเลยอะ
ใช่ใช่ครับ
มันอย่างข้างหน้านี่เขาเรียกเป็นโช้คขาไก่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าซิงนี่กล่องข้างก็ตีมาใหม่นะพี่ลาด
เป็น
ราคาอยู่อะไรอะ
โอ้โหน่าจะหลายพันอยู่อะข้างหน้าก็
อืม
ขายึดขายึดเกียร์โยงไอ้ยขายึดท่อไอเสียนี่
ใช่ครับ
นายเฮงนายเฮงกัดให้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเจ้าของเขาจัดเตรียมมาหมดเลยครับ
อ๋อนายเฮงตีท่อให้
ใช่เราก็ว่า
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ใบนี้เท่าไหร่เนี่ย
ดีๆ อะไรนะ
ใบนี้เท่าไหร่ครับ
หมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
ฟูไทเทเนียม
อืมแต่ที่เขาไม่เป่าสีเพราะว่ามันเป็นงานคลาสสิกมันต้องดูเงาเงาๆใช่ไหม
ใช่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  พอให้มันเข้ากับเครื่องยนต์ด้วยครับ
เฮ้ย สตาร์ทนิ้วด้วยเหรอ
สตาร์ทนิวครับ
เฮ้ย ขอลองดูไดนี้หน่อยมันติดได้ไหมเนี่ย
ติดไหมติดไหม
ติดได้ครับ
ดูดิว่าไดเหลืองนี่เขาติดได้ทุกทุกเครื่องยนต์หรือเปล่า
เอ้ยผมอยากเห็นไหม
เฮ้ยตลาดถ้ามึงมองดีๆ
อืม
นี่แข็ง CNC อีกแล้วเนี่ย
ใช่ดิ
เอ้า
เออ
เออ
โอ้โห
ฝาคัดมังกี้ด้วยนะ
เรือรถสูตรนะครับเรือไทเทเนียมนะ
เออ
เออ
ครับ
เลยไทเทนะครับ
ดูดิเรือนก็ไม่ธรรมดาฮะ อันนี้นี่จบเครื่องไปแล้วครับ
อยู่มันแสนห้านั่นเองครับ
อืมก็ฝากถึงปกปกติเราขี่ได้ไหมรถอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ครับผมก็ทำรับ
รับจัดสภาพ ใช่ไหมครับ
ก็
ใช่ครับ
ฝากร้านหน่อย
ถ้าใครแบบว่าเล่นรถคลาสสิกอยู่นะ แล้วอยากได้ท่อคลาสสิกแบบคันนี้นะ ของวัยรุ่นไปเหลืองนะแล้วเป็น FC นะเฮงอยู่ด้วยนี่ต้องบอกว่ากงรุ่น
อืม
กงรุ่นเลย
ติดต่อที่ไหนถ้าเราอยากอยากให้เราจัดสภาพ
ผมไม่ได้รับแต่ว่าผมรับแค่จบแค่เครื่องครับ
เอาเหรอ
อ่า
อ๋อ
ดูแลเรื่องเครื่องยนต์นะ แต่ว่า
ใช่ครับ
body เจ้าของจัดมา
ใช่ครับ
นะก็ใครที่แบบว่ารู้รายละเอียดเยอะๆเกี่ยวกับพวกอะไรอะไรอย่างนี้ก็สามารถพิมพ์มาเล่ากันหน่อย
พิมพ์มา เอออยากรู้เหมือนกัน
นะเผื่อ
อยากรู้เหมือนกัน
เผื่อถ้ามี FC คลาสสิกเยอะๆ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำ
ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้รถคลาสสิกมาแบบเต็มจริงๆนะ ก็สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนเจอกันไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit.